ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม SummonersWar: Chronicles กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเปิดสุ่มหาตัวละครใหม่จิ้งจอกเก้าหาง และก็จะมาพูดเกริ่นคร่าวๆด้วยนะครับว่าเราควรจะต้องเปิดหาตู้ไหนดี และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact SummonersWar: Chronicles และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่FANPAGE Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถ add ไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ เราก็อยู่กับตัวละครของพี่เบียร์นะครับ ในวันที่ 18 นี้เขาอัปเดตตัวละครใหม่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นจิ้งจอกเก้าหาง แล้วก็จะมีเพิ่มด้วยกัน 3 ตู้ด้วยกันนะครับเป็นตู้ธาตุไฟ ตู้ธาตุน้ำ แล้วก็ตู้ธาตุลมของจิ้งจอกเก้าหางนะ เขาก็จะมาพร้อมกับ summon เวทมนต์จัดเต็ม เปิด scroll ถึงก็จะรับของได้ และก็มี login รับของรางวัล วันที่ 7 ได้เป็น costume ผู้พิทักษ์คอนทาน่าได้ครบทั้ง 5 สี แล้วก็จะมีเหินฟ้าสู่คอนทาน่าสามารถรับของตรงนี้เพิ่มเติมได้อีกนะครับเรียกได้ว่าแจกค่อนข้างเยอะเลย แต่หลักสำคัญจะอยู่ที่การเปิดสุ่มตัวละครจิ้งจอกเก้าหาง ว่าเราควรจะต้องเปิดสุ่มตู้ไหนดีใน 3 ธาตุนี้ ซึ่งในส่วนนี้นะครับเราก็ต้องดูก่อนว่าเราเนี่ยขาดตัวละครสายไหนขาดสายนั้นให้เปิดสายนั้นนะครับถ้าเป็นจิ้งจอกเก้าหางธาตุไฟเขาจะมีความสามารถเป็นพวกลดต้านทานคีและก็เพิ่มคี damage นะครับการเพิ่มคี damage ของเขาเนี่ยจะเพิ่มเยอะมากๆ และยังมี skill ที่สามารถเก็บ stack ไฟจิ้งจอกเมื่อครบตามเงื่อนไขนะครับและหลังจากที่เราเปิดใช้เนี่ยก็จะสร้างความเสียหายใส่พวกสัตว์ประหลาดเพิ่มขึ้น แล้วก็จะได้พวกสถานะต่างๆ เพิ่มเติมเข้าไปอีก ซึ่งธาตุไฟเขาก็จะเป็นสายธนูสายทำ damage ที่ดีมากๆ 1 ตัว ในกรณีที่เราเอาไปต่อสู้กับสัตว์ประหลาดนะครับถ้าเพื่อนๆขาดตัวละคร damage ยิ่งเป็นเฉพาะตัวละครธาตุไฟด้วยแล้วนะครับตัวนี้แนะนำเลยให้เปิดหาจิ้งจอกธาตุไฟ ซึ่งในส่วนของการเจาะลึกเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะมาดูในส่วนของธาตุน้ำธาตุน้ำของเขาก็จะเป็นสาย sup มีพวกผลฟื้นฟู SP ปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังลด damage ที่ได้รับ แล้วก็เกาะคาถา ถือได้ว่าเป็นตัวละคร full sup ฟื้นฟู SP ตัวละคร heal ปลดเอฟเฟกต์แต่จริงๆแล้วหน้าที่นี้อาจจะมีค่อนข้างหลายตัวนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีตัว heal ตัวฟื้นฟู ตัวปลดเอฟเฟกต์สามารถใช้ตัวละครนี้ในการเล่นได้ มาทำตัวนี้ก่อนเลยก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่เอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการสาย sup หรือเปล่า ส่วนจิ้งจอกเก้าหางธาตุลม เขาจะเป็นนักเวทมีสถานะไฟฟ้าช็อต สถานะไฟฟ้าช็อตเนี่ยมีน้อยตัวมาก มี damage ทำลาย SP ปลดภูมิคุ้มกัน แล้วก็ลด def อันนี้ก็จะเป็นสถานะต่างๆ ที่เขาแสดงให้ดู ตัวนี้หลักๆ น่าจะเอามาลงดันผนึก เพราะเด่นๆก็อยู่ที่ไฟฟ้าช็อตแล้วก็ทำลาย แล้วก็ damage ทำลาย SP skill ของเขาเนี่ยจะไม่สามารถปลดได้นะครับ เมื่อทำให้ถูกไฟฟ้าช็อต และโอกาสการติดเนี่ยค่อนข้างเยอะด้วย เรียกได้ว่าของดีเลยนะ แต่ในหน้าที่นี้เรามีตัวอื่นอยู่แล้วหรือเปล่า แต่เทียบความสำคัญแล้วนะครับธาตุลมเนี่ยจะมีความสำคัญค่อนข้างน้อยสุดนะครับสำหรับใน 3 ธาตุหลัก ส่วนถ้าเป็นจิ้งจอกเก้าหางธาตุแสงนะครับเขาก็จะมีพวกขโมยเอฟเฟกต์เติมพลังปลดเอฟเฟกต์ลดพลังฟื้นฟู SP ลดเวลา cooldown ของ skill เขาจะยิงได้ต่อเนื่องแล้วก็ heal ได้ด้วยนะครับแต่ในเรื่อง damage ธาตุไฟอาจจะตอบโจทย์มากกว่านะครับไปสุดทางในการฆ่าสัตว์ประหลาดแต่ถ้าแสงได้ sup ได้ heal ไงแล้วก็ปลดเอฟเฟกต์หลักๆก็อาจจะเน้นเป็นตัว RTA และส่วนถ้าเป็นธาตุมืดนะครับเขาก็จะเป็นนักธนูคามิยะมีสถานะพวกพิษแล้วก็เพิ่ม move speed เป็นตัวละครที่น่าเอามาฟาร์มมอน map นอกพอสมควรนะครับ <laughs> เอามาฟาร์มมอน map นอกเฉยก็เพิ่มความเร็วได้ยิง skill ได้ส่วนอื่นๆจากที่อ่านดู skill นะครับเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่นะดังนั้นสรุปเลยนะครับตัวที่คนที่ต้องเปิดหาถ้าขาดตัวละครทำ damage แนะนำให้เปิดหาจิ้งจอกธาตุไฟถ้าขาดตัวละครสาย sup นะครับแนะนำให้เปิดหาจิ้งจอกเก้าหางธาตุน้ำธาตุลมอาจจะมองข้ามได้อยู่นะครับเพราะว่ามีตัวละครอื่นสามารถทำหน้าที่นี้ได้แต่ส่วนใน part นี้ที่เราจะมาเปิดเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกัน3ตู้เลยแล้วกันนะครับมาลองดูกันว่าเราจะได้ตัวละครก่อนการันตีหรือเปล่าขอให้ไม่ไปสุดทางและได้ครบ3ตัวแล้วกันนะครับมาลองดู ชาร์จไฟก่อน10แรกก็ นิ่งไปแล้วครับ10ต่อมาจัดไป ต้องลุ้นให้แตกม่วง และตัวเนี่ยค่อยลุ้นทีหลังแต่ถ้าออกแสงมืดมาด้วยก็จะดีมาก เฮ้ย รอบ3รอบ3นี่ยังไม่ม่วงเลยครับ <laughs> ผมว่าอาจจะต้องสลับตู้ไปก่อนนะฮะ ลองธาตุลมสัก10สิ เฮ้ยโอ้โหธาตุลมเนี่ย10มีม่วงอยู่ ส่วนจะออกตัวละครที่เราต้องการหรือเปล่า ธาตุลม ไม่หลุดเลท
You have nothing to fear.
ได้อยู่นะครับธาตุลม สัญญา monster ฉบับใหม่10มาก็ธาตุลมพอนะครับเปิดแบบ10ทีนี่เลยครับ มีจอกธาตุลมมาแล้วนักเวทด้วยเอาไปลงผนึกได้อยู่ <laughs> แบบนี้เราต้องกลับมาตู้ธาตุไฟ ม่วงไป ม่วงติดๆไม่มีสินะ กลับไปธาตุน้ำแล้วกันนะฮะเผื่ออีก10ก็พอ10พอไหม ยังนิ่งนะครับ งั้นเปิดไปอีก10แล้วกัน ไม่มี ต่อจิ้งจอกธาตุไฟ อันนี้รอบที่50แต่โดยรวมแล้วที่เราเปิดไปนะครับ50 20บวกอีก10ก็80สกอร์แล้วนะครับอันนั้นก็ต้องเปิดต่อสุ่มเข้าไป ว่ายังไงสิ นี่มันรอบที่60ก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงาเลยครับ ตัวนี้ได้ไปอีก10 เขาเรียกว่าลุ้นทุกตู้ สุ่มทุกทางส่วนไปสุดไหมเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เหยื่อการันตีเหยื่อการันตี โอ้โหพอได้5ดาวไปแล้วตัวหนึ่งใช่ไหมอันที่จะแตกม่วงอีกทียากมากจิ้งจอกธาตุไฟไม่เห็นเลยครับ สุ่มมา รอบนี้แหละ อย่าง นี่80แล้วนะ กดไปอีก100สกอร์จะไม่เห็นสักใบมันเป็นไปไม่ได้หรอก ใช่ไหม อะไรนะ300ก็เคยเป็นไปแล้วไง <laughs> โอ้โหยังยาว ไปท่าน้ำต่อ ผมว่า วนดูสักหน่อยแล้วกันวนก่อนวนก่อน วนให้งง แล้วกลับไปเปิด สุ่มเข้าไป110ของตู้ถัดไป ไม่มีครับสีดาวมา1ตัวด้วยนะ แล้วก็ท่าน้ำอีกสัก10รอบที่60ของตู้ท่าน้ำ ธาตุไฟไป ฟ้าไม่ม่วงเลย เปิดสกอร์ธรรมดาไปก่อนละกันอ่ะ ไม่แน่หรอก เปิดทีละครั้งอาจจะออกดีก็ได้ เนี่ย4ดาวก็มาเยอะอยู่นะ เปิดแบบนี้4ดาวก็มาเยอะอยู่4ดาวแบบรัวๆนะครับ4แล้วก็ต้อง5ไหม จะได้ลุ้น โอ้โห เขาเอาสุดทางจริงๆ กดไป ไม่ม่วงเลยครับ กดมา160แล้ว4ดาวอีก2กดไปอีก ลงให้หมด อย่าเกินไปแล้วนะ กลับมาทัดน้ำสิ <laughs> พอเห็นออก ตรงตู้มารอบหนึ่งนี่แย่เลยนะครับ5ดาวไม่ออกอีกเลย ไม่มีวี่แววเลยสินะ กดไปอีกอะ ไม่มีอะไรเลยจริงๆครับไปอีก10อีก10 10คือรอบนี้มันการันตีแล้วไง การันตี5ดาวยังไม่เห็นเลยครับ <laughs> รับมาแล้วกันนะ
I like the sight of your dazzled eyes.
เรารีบรับมาอย่างนี้ เดี๋ยวมันไม่ออก5ดาวให้หรือเปล่าเนี่ย แย่เลยนะครับ มารุ้นท่าน้ำดีกว่านะครับ ก่อนการันตี ก็ต้องมีไหม3ดาวด้วย รอบนี้ว่าไงรอบนี้ว่าไง ไม่มีครับ3ดาวล้วน3ดาวล้วน2ทีนี่มันก็ เกินไปหรือเปล่า4ดาวมา1 4ดาวอีก2กดไป อีกทีหนึ่ง ผมว่าจะมีอะไรผิดพลาดทำเลตรงนั้นอาจจะไม่ดีนะครับ สลับมาตรงนี้ที่กลางเมือง กดไปธาตุน้ำ ไม่มีจริงๆนะ ธาตุน้ำ140ถ้าโดยรวมแล้วก็เปิดประมาณ350นะครับ350พอธาตุไฟไป200ธาตุน้ำ140แล้วก็ธาตุลม อีก110 350ได้5ดาวมา1ตัว จะเกินไปแล้วนะ จะเกินไปแล้วนะ360ครับ กดไปอีก5ดาว5ดาวฟ้าม่วง ไม่มีเลยครับ เอาแสง4ดาวก็ดันซ้ำอีก380นิ่งสนิทแล้วก็390ไป390ก็ยังไม่มี400ตู้นี้เขาทำมาหลอกกินสกอร์แน่โดยจากทรงแล้ว นี่ฮะล่อไปเลยการันตี <laughs> การันตีไม่พอนะไม่มี5ดาวให้เห็นด้วย อีกสักหน่อยสิ เฮ้ยนี่ไงมาอยู่ ก็มาตอนรอบนี้5ดาวแล้วเรากดสกิปข้ามไปแล้วด้วย ยังหยาบรอบที่เท่าไหร่นะน่าจะ413นะครับ พอตู้นี้มันการันตีแล้วตู้นี้ก็การันตีก่อนหน้าแล้วก็ตู้นี้อีก10 413มา5ดาวเพิ่มอีก1ตัว สกอร์ธรรมดาอันนี้อาจจะมีลุ้นกว่าอีกนะเนี่ย สกอร์ชิ้นส่วน เผื่ออีกสักตัวไหม damage เราก็จะได้ไปสุดทาง damage monster อะไรนะครับ มีไหมมีไหมอีกสักตัวไป อยากเห็นฟ้าม่วงเหมือนจะไม่มีนะครับแต่ออกม่วงนี่ก็คือไม่หลุด rate อยู่นะ ก็คือตรง rate อยู่ แต่แค่มันออกยาก <laughs> ถ้าเทียบกันแล้วมันออกยากพอสมควร จัดไปสกอร์4-5 ดาว ม่วงไหมม่วงไหม 10% ม่วงยังออกยากเลย เดี๋ยวเราไปรับของฟรีของแถมของแจก จากการ summon หน่อย เผื่อรับตรงนี้แล้วอาจจะมีอะไรดีขึ้น เขาอาจจะให้เรา แบบง่ายขึ้นไง แต่ไปอีกสัก10ป่าไม่ม่วง อีกสัก10ไป มา ไม่มาจริงเหรอ ลุ้นยากด้วย สุดทางเลยนะ ไม่มีครับ แหมอุตส่าห์จะลุ้นพวกแสงมืด สักตัว สักตัว ไม่มืดก็ได้แต่เปิดต่อไป สู้ต่อไป110 110ก็ยังไม่มี นี่100เท่าไหร่แล้วเนี่ย130เลยครับ อ่ะเอาให้สุดอีกสักตัว แล้วกดไป ไม่มีครับ แล้วก็กดไป ตามดาวล้วน ไปลุ้นตอน200แล้วกัน แล้วก็รอบสุดท้าย เอารอบสุดท้ายไปแล้ว ตามนั้นฮะ เกลือก็เกลือ ผลสรุปแล้วก็คือเกลืออยู่ดี ไม่ว่าจะเกลือช้าเกลือไว ยังไงก็เกลือ เอาล่อสุดทางเลยอะ อันนี้ 4-5 ดาวนะครับ อาจจะเป็น monster พร
You cannot avoid this
ล่าลม หลุดพรด้วย เกินไปล่ะ <laughs> เกิน หลุดพรเฉย ดูคำพูดของ จิ้งจอกเก้าหางน้ำแล้วกันนะครับ เข้ามาใกล้ๆทริง ของจริง แล้วก็กดตัวนี้ด้วย ถ้าฟ้าม่วงบ่อยๆ มันน่าจะสนุกกว่านี้ แต่นี่เกลือจัด ส่วน part หน้าเนี่ยเดี๋ยวมารีวิวตัวละครให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมยังไงก็ขอขอบคุณ ID ของพี่เบียร์มากนะครับที่ให้มารีวิวกันนะครับ <laughs> มาเปิดสุ่มกันอย่างนี้เลยนะเรียกว่าเปิดมันจัดเพลินก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ